จะทำเหมือนนาฬิกาข้อมือเลยตัวนี้ เป็นได้ทั้งแขวนและตั้งโต๊ะ ส่วนใหญ่เขาจะไปตั้งโต๊ะกัน มีลูกยาง มีลูกยางตัวนี้ทำให้ตัวนาฬิกา อ่า ไม่โดนความชื้นกันอ่าเป็นการความชื้น ตัวนี้มันดีด้วยตรงที่ตัวเครื่อง มันจะอยู่ได้นานกว่ารุ่นอื่นๆ รุ่นอื่นมันจะเป็นรุ่นเปลือยใช่ไหมรุ่นอื่นมันจะเป็นรุ่นเปลือย ห้ามโดนไอฝนเลย แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ คือเขามีเกราะของเขา อีกทีหนึ่งครับ การความชื้น แต่ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็ไม่ได้เอาไปไว้ในห้องน้ำหรอก เอาไว้ในห้องนั่งเล่นห้องโถงแหละ เขาดูว่าทรงมันดีไซน์มันกระทัดรัดดี แล้วก็ดีไซน์ของเขาเป็นดีไซน์กระจกเลนโค้ง หน้าปัดเล็กจริง แต่ว่า หน้าปัดของเขาเป็นสีขาวตัวเลขเป็นสีดำ ทำให้ดูง่ายครับ ดูง่ายดูสบายตากว่า สีขาวก็สามารถตกแต่งเขาเป็นโทนสีขาวเทา ตกแต่งบ้านสไตล์ loft modern ครับ พื้นที่กระทัดรัดก็วางได้ ถ้าไม่สะดวกเจาะผนังก็ตั้งโต๊ะครับ วางได้บนโต๊ะทำงาน บนโต๊ะทำงานห้องนั่งเล่นได้หมดเลยครับ พื้นที่กระทัดรัดก็ยังวางได้ เป็นแบบเข็มเดินกระตุกนะครับ ตัวนี้ เข็มเดินกระตุก ตัวนี้มันจะแตกต่างจากรุ่นอื่น เข็มเดินกระตุกตัวนี้มันจะไม่มีเสียง เพราะว่ามันได้ดีตรงนี้ ได้แผ่นยางรองกันความชื้นตัวนี้ ไปเก็บเสียงด้วย กันทั้งน้ำแล้วก็เก็บทั้งเสียง ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะเก็บทั้งเสียงแล้วก็กันทั้งน้ำ เอาไว้ในห้องนอนได้ รุ่นนี้เป็นเข็มเดินกระตุกรุ่นเดียวที่เอาไว้ในห้องนอนได้ครับ ห้องน้ำได้ห้องนอนได้ มันจะไม่มีเสียงเพราะว่ามีมีแผ่นยางรองกันความชื้นและกันเสียงสองอย่างเลย แล้วเข็มเดินกระตุกดีตรงที่ มันจะประหยัดถ่านครับ ช่วงที่มันกระตุกมันจะกินถ่าน ช่วงที่มันหยุดกระตุกมันจะไม่กินถ่าน ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าถึงสิบ เดือนเปลี่ยนถ่านครั้งหนึ่งครับ ใช้ถ่านแบบธรรมดานะครับ จะกินถ่านน้อยมาก ตัวนี้เป็นได้ทั้งตั้งโต๊ะและแขวนนะครับ ได้ดีตรงที่ประหยัดถ่าน ความโดดเด่นของเขาคือโมเดิร์น ตกแต่งบ้านสไตล์ loft สีขาวสีเทาครับ ถ้าต้องการให้ตัดกับผนังก็เลือกเป็นสีเทาครับ เทาดำ แต่ถ้าต้องการเลือกเป็น ให้มันเรียบๆวางไว้วางไว้บนโต๊ะทำงานหรือ ตั้งได้ทุกที่ ก็จะเป็น สีขาว หน้าปัดจะเป็นอะคริลิกนะฮะตอนนี้ ไม่อ่าไม่ใช่กระจก เพลงเขามีให้เลือกสองกลุ่ม เป็นกลุ่ม A กับกลุ่ม B ครับ เสียงเสมือนจริงในที่นี้ก็คือเหมือนตัว อ่าตัวนาฬิกาแขวนตัวใหญ่ๆ ราคาหลักหมื่นเลย อ่าระบบเสียงนุ่มนวลเหมือนกันครับ ระบบเสียงปรับได้ ปรับความดังได้ครับ นี่นะ เวลาปลุกมันจะแตกต่างจากรุ่นอื่นรุ่นอื่นมีแค่เสียงบีบเสียงเบลแต่ตัวนี้เป็นเสียงเพลงเลย และเสียงเพลงจะเป็นเสียงนุ่มนวลเหมือน
ห้อง <laughs>
ตัวนาฬิกาตัวใหญ่ และเพลงยังสามารถเลือกได้อีกด้วยครับ ถ้าปลุกแล้วเดี๋ยวนอนต่อแป๊บนึง
แต่ว่าพอดีพอดีมีช่างคนหนึ่งเขาเข้ามาดูไม่ตรงตรงพอดี
กดตัวนี้ครับ กดตัวด้านบน จะกดได้ประมาณห้าครั้งนะครับ
พอดีช่างคนนั้นเขาย้ายไปดูตรง
โดยถ้าเราตั้งปลุกอย่างเช่นเราตั้งปลุกหกโมง
ผมไม่กล้า แล้วไม่
เราตั้งปลุกหกโมงนะครับ
ทำไงก็ไม่รู้
มันจะ
แล้ว ติดแล้วคนเขาไปทำยังไง
มันจะดังได้โดยประมาณบวกลบสามสิบนาทีจนกว่าเข็มเข็มสั้นจะเลยเข็มปลุกไปครับ
มาดูมันจะงานได้
หรือกดจะกดสนุดได้ประมาณห้าครั้ง ถ้าปลุกแล้วเดี๋ยวนอนต่อ ปลุกแล้วเดี๋ยวนอนต่อถ้าปลุกแล้วเดี๋ยวนอนต่อกดด้านบนครับสนุด อีกห้านาทีจะดังอีกครั้งหนึ่งกดได้ประมาณห้าครั้งครับ
ทุกห้านาที
ครับครับทุกกดทุกครั้งจะนับไปห้านาที
ห้านาทีครั้งที่สองอีกห้านาทีครั้งที่สามจนครบยี่สิบห้านาทีครั้งที่หกก็จะไม่ ไม่นี่แล้วไม่ทำงานแล้ว
จะไม่ดังเพราะว่าเข็มสั้น มันเลยเข็มปลุกไปครับ เป็นรุ่นพิเศษก็คือมันสามารถเลือกเสียงเพลงได้เสียงเพลงมันจะไม่ตกใจอ่ารุ่นนี้มันจะดีกว่าเสียงบีบหรือเสียงเบลเสียงบีบ ถ้าเราฟังไปแล้วมันจะติ๊ดติ๊ดติ๊ดเรานอนกำลังสบายสบายเพลินๆใช่ไหมช่วงตีห้าหกโมงเนี่ย กำลังนอนเพลินเพราะว่าเรานอนดึก ก็จะทำให้ ตอนเช้าๆเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดอาจจะสะดุ้งตื่น ทำให้รู้สึก ตื่นมาแล้วมันมีความรู้สึกไม่อยากทำงานหรือแบบไม่กระปี้กระเป๋า แต่ถ้าพวกนี้มันเสียงมันนุ่มนวลกว่าเสียงมันนุ่มนวลกว่าสำหรับท่านที่ตกใจง่ายนะ เลือกเป็นเสียงกลุ่มพวกนี้ ปลุกเล็กๆน้อยๆเบาๆก็ตื่นได้ เสียงเพลงพวกนี้ฟังแล้วมันเพลินกว่า
หลับ
ปรับเสียงกลางได้ อันนี้คือตื่นง่ายสุดแล้วก็ปรับเสียงกลางแต่ถ้าตื่นยากขึ้นมาหน่อยก็
เสียงดัง
เพิ่มเสียงกันมาอีกครับ เพราะเสียงเพลงทุกเพลงที่เขาคัดมาเนี่ย มันเป็นเพลงฟังแล้วนุ่มนวลกว่านุ่มนวลตื่นง่ายตื่นมาแล้วไม่หงุดหงิด บางบางท่านถ้าได้ยินเสียงสนูตเสียงพวกเสียงบีบเสียงเบลเหมือนนาฬิกาปลุกทั่วๆไปเนี่ย จะทำให้รู้สึก ไม่โอเคครับ เขาก็เลยทำนาฬิกาปลุกแบบรุ่นพวกนี้มาทดแทนครับ
อืม
การตั้งเวลาหมุนเข็มไปตามเข็มนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา
อ๋อ โอเค
แต่ถ้าตั้งปลุกให้หมุนทวนสลับกัน
มันไม่สามารถเห็น มันมีให้
จะสังเกตเห็น
จบ
ด้านหลังเนี่ยเข็มปลุกจะแยกกับ
เขาไม่รู้ว่าตัวชี้วัดได้แต่ standard
ก้านเม็ดตัวเม็ดมะยมนี้จะแยกกันเลย
ถ้ามันเซต
เขาจะมีลูกศรบอกเลยครับ
มันเซตไม่ได้มันต้องเป็นหนึ่งจุดหก
การถนอมตัวเครื่องนะครับ
คิดว่านะ
ถ้าหมุนปลุกให้หมุนทวนเข็มครับ หมุนจากมากไปหาน้อย แต่ถ้าหมุนตั้งเวลาให้หมุนตามเข็ม เพราะมันเพราะมันเป็นคนละตัวเฟืองกัน ถ้าเราหมุนไปทิศทางเดียวกันเนี่ย เวลาใช้ไปนานๆ ตัวเฟืองมันจะสึกเร็วขึ้น แล้วตัวเครื่องมันจะรวนไว อันนี้คือการถนอมตัวเครื่องนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ตั้งปลุกแล้วก็นอน
สาม
แต่เขาดีตรงที่เขามีสนูตด้วยครับ เวลา
ใช่
ปลุกแล้วเดี๋ยวนอนต่อกดสนูตด้านบน เดี๋ยวนอนต่ออีกแป๊บนึง เดี๋ยวอีกแป๊บนึง ก็อีกห้านาทีจะได้อีกครั้งหนึ่ง พอปลุกแล้วเดี๋ยวนอนต่ออีกก็กดอีกแป๊บนึง แป๊บนึงไปเรื่อยห้าครั้ง พอครั้งที่หกก็นอนตื่นสายไปทำงานครับ โอเค กดได้ห้าครั้งครับ สำหรับท่านที่ชอบเสียงเพลงจริงๆ แล้วก็ไม่ชอบเสียงบีบเสียงเบล เสียงปลุกที่มันดูแตกต่างหน่อย คล้ายๆกับนาฬิกามือถือครับ เป็นรุ่นนี้
ไฟเบอร์นะ
ครับ ตัวนี้จะทำจากไฟเบอร์ ทำเป็นสีไม้หรือทำเป็นโอ๊กดำครับ โอ๊กดำที่มีลายครับ แล้วระบบเลือกเสียงเพลงได้เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นระบบเลือกเสียงเพลง สำหรับ ฟังแล้วเวลาปลุก ตื่น จะดูสบายหูหน่อยครับ ฟังแล้วผ่อนคลาย ไม่แล้วไม่ตกใจด้วยครับตัวนี้ เลือกเสียงเพลงได้นะครับ เป็นระบบเสียง ซี ที เอส อ่าระบบเสียงนุ่มนวลเหมือนนาฬิกาแขวนตัวใหญ่เรือนละหมื่นเลย
แต่เสียงดังดีนะ
แต่เอามาย่อส่วนไว้ที่ตัวนาฬิกาปลุกครับ เลือกเสียงเพลงได้ด้านหน้า
เปิดแล้วดูน่าสนใจ
เสียงเพราะมากเลย
Lazy Bridge
มันก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรเท่าไหร่แต่พอเปิดแล้วความน่าสนใจมันเพิ่มขึ้นทันที ต้องให้ลูกค้าได้ยิน
เสียงก็เพราะเกินราคามาก
มันต้องตั้งมันตั้งตอนปลุกตั้งไว้ตอนตอนปลุกเป็นช่วง
ใช่ระบบเสียงจะนุ่มนวลมากนะครับ เหมือนกันกับตัวนาฬิกาแขวน ซี ที เอส ตัวใหญ่เลย ระบบ เอส ไอ พี ตัวใหญ่ ระบบเสียงก็เกินตัวตัวนี้ แต่มันจะดังเฉพาะช่วงเวลาที่ปลุกเท่านั้นครับ จะแตกต่างกับนาฬิกาแขวน ซี ที เอส
ๆฮะ
ครับ ง่วงใช่ไหมอ่าไม่ได้ตื่นเนี่ย
นานกว่านี้จะเป็นนาฬิกากล่อมนอนแล้วจะไม่ได้ปลุกแล้ว
เสียงเพราะมากเลย มันเป็นตุ๊กตาล้มลุกนะเดี๋ยวทำให้ดูนะ เดี๋ยวทำให้ดูแป๊บนึงครับ
มีอะไรอีกพี่เอก
ดูนะ
อ๋อ
อ๋อเราต้องกดเอง
ไม่อ่า อ่าเวลามือเวลามือเราปัดโดนเนี่ย มันจะไม่ล้ม
เลยวันนี้
ครับ
present เลยค่ะ
แล้วคือเขาไม่มี
อ่า
snooze เพราะว่ามันถ้ามันมี snooze ขึ้นมามันจะเป็นทรงสมัยใหม่เขาต้องการให้มันคลาสสิก ก็เลยมีแค่ปุ่มเปิดปิดอย่างเดียว
อืม
แล้วเวลามันล้มลุกเนี่ยเวลามันล้มลุกเขาไม่มีเข็ม เขาไม่มีเข็มตั้งเวลาไว้ด้านนอกเพราะว่าเวลามันจะได้ไม่คลาดเคลื่อน
อ๋อเวลาที่มันมันพลิก
ใช่ครับ เขาก็เลยมีแค่เข็มปลุกแต่เข็มปลุกเนี่ยสังเกตว่าเข็มปลุกมันจะสั้นจะสั้นเพื่อที่จะไม่ให้เวลาปลุกเนี่ยมันคลาดเคลื่อนเวลามันล้มลุก
อืม
มันจะมีเหล็กหล่อด้านล่างเนี่ยตรงนี้ทำอ่าทำให้ตัวนาฬิกาทำให้ตัวนาฬิกาล้มลุกครับ
อืม
แล้วตัวที่ใช้พวกนี้ควรจะใช้ถ่านแบบธรรมดานะครับห้ามใช้ถ่านอัลคาไลน์ เหมือนเดิมครับ การตั้งเวลาก็เหมือนเดิมครับการตั้งเวลา การตั้งเวลาควรควรจะตั้ง เข็ม เข็มตั้งเวลาอยู่ด้านในนะครับจะซ่อนอยู่ด้านในการตั้งเวลาก็เหมือนเดิมครับตั้งเวลาให้หมุนตามเข็มครับ อาจะย้ำทุกครั้งเลยนะครับการตั้งเวลาให้หมุนตามเข็ม ถ้าตั้งปลุกให้หมุนทวน สลับกันมันจะได้ถนอมตัวเครื่อง สิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ทำให้ตัวเครื่องยืดอายุการใช้งาน ตัวนี้ แปดถึงเก้า เดือนเปลี่ยนถ่านครั้งหนึ่ง ตุ๊กตาล้มลุกครับ
รามลุก
ครับ เวลาปิดนะครับ เอาเวลาปิด ก็บีบตัวนี้เข้านิดนึงครับช่วย ช่วยตัวล็อกเพื่อยืดอายุการใช้งานครับ มันจะมีตัวล็อกสองข้าง แล้วกดปุ่มออนขึ้นก่อน มันจะได้ไม่ชนหัก การถนอมตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับ แล้วก็เวลาเอาออกเหมือนเดิมครับกดตัวนี้ขึ้นเลื่อนปุ่มออนขึ้น ด้านบน แล้วก็บีบด้านข้างเหมือนเดิมครับ บีบด้านข้างสองด้านมันจะมีตัวล็อกสองข้างตรงนี้ การถนอมตัวนาฬิกา เสร็จแล้ว ตัวนี้ฟังก์ชันไม่มีอะไรมากมายครับก็แค่โชว์ความคลาสสิกแล้วก็เน้นเป็นดีไซน์แตกต่างครับ ตุ๊กตาล้มลุกจะล้มลุกได้เฉพาะในพื้นที่เรียบนะครับพื้นพื้นแข็งพื้นเรียบ ในผ้านวมล้มลุกไม่ได้ครับ ในที่นุ่มๆจะล้มลุกไม่ได้ สงสัย